สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่สวนอาหารบ้านคุณพ่อนะคะ ที่ซอย แปดสิบแปด หัวหินนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรน่ากินบ้าง โอเค honey let's walk over here. Let's walk.
Okay, let's start walking.
อ่ะฮะ
You know.
ตรงนี้ ตอนนี้ก็ยังยัง
New rodeo.
<laughs> โรตี yeah you want some? ตอนนี้ก็ยังคนไม่เยอะนะคะ ยังหัวค่ำอยู่ ที่นี่เปิดห้าทุ่ม เอ้ยห้าโมงเย็น เดี๋ยวก่อน แม่สียำข้าวทอด ยำข้าวทอดนี่ก็น่ากิน This my favorite too. It's good.
These balls look so cool. I wonder what that's all.
อ่าฮะ ร้านยำข้าวทอด โอเค let's go.
So I imagine one time this was uh, ooh, ice cream too.
Yeah.
Maybe I just want ice cream.
Oh, <laughs> you you don't want to come here just have ice cream. เมื่อก่อนตรงนี้ก็จะเป็นคอนเสิร์ตนะคะ ตอนนี้ไม่มีวงดนตรี ช่วงนี้ก็จะเงียบ โต๊ะเยอะมากเลย โต๊ะนั่งเยอะ แต่ลูกค้าไม่มี
Where's over there too?
ที่นั่งเยอะมาก รองรับลูกค้าได้เยอะค่ะ ถ้าเป็นช่วงปกตินี่ก็คงลูกค้าเยอะ แต่ช่วงนี้เงียบ ร้านร้านก็ยังไม่เปิดหลายร้านนะคะไอ้ตรงเนี้ย ตรงที่มีให้แสดงดนตรีคอนเสิร์ต ช่วงนี้ก็งด
It might be busier on the weekend. See, we, we shouldn't be going to these markets during the middle of the week. We should be going when it's when it's.
ตรงนี้เป็นเกี๊ยวซ่า
Yeah, we should, I, I could buy some more of that for tomorrow.
yeah yeah
Gyoza, yeah.
อ่าฮะ Yesterday we order over there here. เกี๊ยวซ่า เกี๊ยวซ่า but we we still นี่ร้านเกี๊ยวซ่ามีหลายหน้ามากเลย เกี๊ยวซ่าวาซาบิ เกี๊ยวซ่าชีส
But, but this but this is not.
เกี๊ยวซ่าซอสเกาหลี
It,
อันนี้ อันนี้เกี๊ยวซ่าวาซาบิ เกี๊ยวซ่า มีหลายหน้ามากเลยค่ะ
you want some order some more? Or we've already had enough.
I think we we still have at home last night still.
Yeah, I've got a few left.
อ่าฮะ มีหน้าอะไรบ้าง ไส้หมูไส้ไก่
There was
ซูชิ
Sushi. Oh,
ซูชิ A lot is not open yet.
I think.
ข้าวขาหมูนครปฐม
Well, I think this place is open during the.
ตรงนี้ก็ยังไม่เปิด แอลกอฮอล์ยังไม่เสิร์ฟนะคะ มาล่า มาล่า ช่วงนี้ร้านเงียบเหงามาก
I'm thinking about going for the roti over there.
อ่าฮะ
The, the roti, the bread.
yeah เงียบเหงามาก ไม่มีทั้งลูกลูกค้านี่อ๋อ นี่ไงเกี๊ยวซ่า Here we just have
I need to get me something to drink, so I have to go over there and get a drink.
มี มีพิซซ่า ด้วย
I want a smoothie.
อ่าฮะ
I know they got smoothies right here somewhere.
วันนี้เราจะลองดูพิซซ่า จะออเดอร์พิซ
I can order, yeah, I can order.
พิซซ่าที่เราสั่งนะคะ หน้าเปปเปอโรนี ราคาไม่แพงนะคะ น่าจะเหมาะสำหรับทานหนึ่งคนราคาหนึ่งร้อยบาท แต่รสชาติเดี๋ยวต้องชิมก่อน โอเค you you try. I think it it look good.
Yeah, it says, uh, I'll let you know.
อ่าฮะ A lot of cheese.
I'll let you know in a second.
ที่นี่ราคาไม่แพง Good.
Huh, really good.
อ่าฮะ
Not bad. Hmm?
วันนี้เราสั่งพิซซ่านะคะกับปลาเผาปลาเผาตัวใหญ่มาก ตัวละร้อยห้าสิบบาท อาหารที่นี่ราคาไม่แพงนะคะ แล้วพิซพิซซ่านี่ก็ไม่แพงพิซซ่าร้อยเดียวเอง How pizza is good?
Not bad.
อือฮึยังไม่ได้ลองพิซซ่าเลย ตอนนี้เราก็รับประทานอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ร้านอาหารบ้านคุณพ่อที่ซอยหัวหิน แปดสิบแปด ใครที่ยังไม่เคยมาก็มาได้นะคะ อาหารเยอะแยะ อร่อยด้วย โอเค เดี๋ยวเราก็ลากันตรงนี้นะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ